กับ ต้านกล้วยตังดำอยู่คนอ๋อ ต้านกล้วยกับกล้วยกล้วยกวักไม่ออกเออที่ปีเนี่ยยังโยเปลดอยู่ไปนั้น ยังไม่พัฒนาเลยไม่พัฒนาเออ ด่าแต่กูนี่ด่าแต่มึงเออ ป้าแม่ไม่กินจีกูดเราแดกข้าวบูดกันดีตายแล้วอัน ป้าเราไปหนังห้องอาหารมั้งไอ้จ้า กูว่าไปขึ้นรถ ป้าเมียกินข้าวเออกว่าขึ้นรถเลย ขึ้นความรถเสร็จกว่าปิดตู้กันแล้ว รถร้อยรถเครื่อง เห็นปิดตู้ออกจากบ้านไม่ใช่มันปิดตีอ๋อตู้บ้านเออ ข้าเมียลงไปปิดตู้บ้านกูว่าตามมานะกูเก็บไปกล่าวนาโดน เจ็ดโลได้กูไปจอดใต้ คราววันเจอบงครึ่งเมียไม่มาตีพอเรียกเดียวหลอมาเดินไม่รอดจังหวะปล่อยรถตุกมู่มาอ๋อ ว่ามู่มันบัดกี้ตั้งตัวเมียกู หัดเนื้อมาตึงขึ้นความรถ พอความรถปั๊บเมียว่ารอนี่ตายรถเติ้น เปิดไอ้ที่วะ รถร้อยรถเครื่องอ่ะจะเปิดให้เพื่อรถเครื่องว่าเราตั้มรวยเรา เราตั้มว่าเรารวย เปิดไอ้ที่พี่ว่าพี่จอกตา เมียยืนตุ้มกรอบแกรไปนู่นทำร้อยกลมจอก อะไรเต็มนกกันนะ เก้ไปได้ราคาหน้าที่ได้กว่าเพื่อนน้องเย็นมั่งเร็วปิดจอกแล้ว เออยับลุยลุยแล้วเปียวะ นี่แหละลุยลุยมาแต่น้อยไม่ลุยลุยเพื่อรถน้ำแกงมาจุนโบงอยู่แล้วอ๋อ ข้าวป่าปั๊มมึงเอากู สามวันต่อได้ตึงร้านอาหารนี่กินข้าวซอยข้าวโรงพยาบาลอยู่แล้วไปตึงหนังจังอาหาร ดีกว่ากินไรจังแต่น้องคุณเลี้ยงกับมึงเนี่ยตาหน้าเมียล่วง ถ้าเมียอยากให้เด็กเจอพอรายการอาหารมาให้รายการอาหารเออมาตึงเมียก็พึ่งแลแกงจอมปลากระพงไงไม่เอาเบื่อ เอือน คั่วกลิ้งก่อยไว้ไม่อยากเมียว่า ต้มจืดเต่าเบื่อไม่เอาเออก็ไม่กิน ร่วมมิตรทะเลต้มยำไม่เอาไม่อยาก อาหารไปเปิดเห็นก็เขียนว่าเสือร้องไห้เมียกูสั่งเลยให้ร้อยเสือร้องไห้เล็ดข้ามกูอะอ๋อ เห็นเหยียกเสือร้องไห้เกี่ยวไม่ออกเลย ขนาดเสือยังรำ เมียกูยังอีปรำสั่งมากินมึงแหละ สั่งมาเออจ้องเม็ดกรดกันจะบงเรือยังไม่หมดเตียกูกับมัน ว่าดังมันหน้าก้าในวิทยุแต่เกี่ยวกันอยู่ตำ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  ที่นั่งเกี่ยวกันนั่นเด้อ ว่านุกกูบัตตี้คนอีไต ให้กลางกลางแต่กูหนังโยโตกลางกวนก็หนังกรดไก่กันโยเป็นตัวตัวเราหนังเกล็ดเล็ดข้ามเปรตอยู่ ไอ้เสื้อร้องไห้อันนี้เออ กูด่าเมียกูไอ้เปรต จังไรไปแลเปือนมึงแลเปือนก็กรดไก่แต่นุเราหนังเกล็ดเล็ดข้ามเปรตอยู่เออ ผ่านเด้อเมียว่า ปีลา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 